โรงเรียนเจริญทัศน์วิทยา วัดเจริญทัศน์ บ้านคำก้อม ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี สังกัด เขตโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาเขตเก้า กองพุทธศาสนศึกษา สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ รับสมัครนักเรียนใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่เว้นวันหยุดราชการ คุณสมบัติของผู้สมัคร พระภิกษุสามเณรที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หรือสอบได้นักธรรมชั้นเอก นักเรียนชายที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พร้อมบรรพชาเป็นสามเณร เอกสารประกอบการรับสมัคร สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัครเรียน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ปกครองทั้งบิดาและมารดา ใบปพหนึ่งป ปพหนึ่งบ หรือวุฒิจบการศึกษา ใบประกาศนียบัตรสอบได้นักธรรม รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวนสองรูป สำหรับติดใบสมัคร การบริหารการเรียนการสอนโดย พระครูสุวัฒน์ธรรมานุกิจ เจ้าอาวาสวัดเจริญทัศน์ รองเจ้าคณะอำเภอสิรินธรผู้จัดการโรงเรียน พระมหาพรชัยวัลลโภ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจริญทัศน์ เจ้าคณะตำบลฝางคำ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน บุคลากรครูสอนถวายความรู้ พระอาจารย์ธีรวัฒน์ธีระวโร นายอากาศฝางคำ นางสาวสุภัทราพรลาฟอง นางสีตานันภูพันนา และนางปริยาทองใหม่ หลักสูตรการเรียนการสอน พระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มหนึ่ง ถึง มหก สวัสดิการพิเศษจากทางโรงเรียน อัฐบริขาร บาตรผ้าไตรจีวรฟรี เครื่องสาธารณูปโภคฟรี วัสดุอุปกรณ์การเรียนฟรี มีกุฏิห้องพักสำหรับพระภิกษุสามเณรที่อยู่ประจำ มีรถนักเรียนรับส่งสำหรับพระภิกษุสามเณรที่เดินทางไปกลับ มี ไวไฟ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ใช้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทุนการศึกษาจนจบหลักสูตร ทัศนศึกษาและศึกษานอกสถานที่ทุกภาคเรียน โรงเรียนเจริญทัศน์วิทยา ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบสองและรอบสาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฐมนิเทศเปิดทำการเรียนการสอน วันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนใจสมัครเรียนหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง พระอาจารย์มหาพรชัยวัลลโภ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม แปด สอง สอง เจ็ด เก้า พระอาจารย์จีรวัฒน์ธีระวโร โทรสอบถามข้อมูลและสมัครได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ โอกาสทางการศึกษาอาจมีไม่ทัดเทียมกัน เพราะความเหลื่อมล้ำทางสังคม แต่เรามีทางเลือกที่จะเรียน อย่าปล่อยให้เวลาและโอกาสผ่านไปโดยไร้ค่า เพราะการศึกษาจะกำหนดอนาคตเราโรงเรียนเจริญทัศน์วิทยา วัดเจริญทัศน์ บ้านคำก้อม ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี สังกัด เขตโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาเขตเก้า กองพุทธศาสนศึกษา สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ รับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่เว้นวันหยุดราชการ คุณสมบัติของผู้สมัคร พระภิกษุสามเณร ที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามหรือสอบได้นักธรรมชั้นเอก นักเรียนชายที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พร้อมบรรพชาเป็นสามเณร เอกสารประกอบการรับสมัคร สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัครเรียน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ของผู้ปกครองทั้งบิดาและมารดา ใบปพหนึ่งป ปพหนึ่งบ หรือวุฒิจบการศึกษา ใบประกาศนียบัตรสอบได้นักธรรม รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวนสองรูปสำหรับติดใบสมัคร การ บริหารการเรียนการสอนโดย พระครูสุวัฒน์ธรรมานุกิจ เจ้าอาวาสวัดเจริญทัศน์รองเจ้าคณะอำเภอสิรินธรผู้จัดการโรงเรียน พระมหาพรชัยวัลลโภ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจริญทัศน์ เจ้าคณะตำบลฝางคำรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน บุคลากรครูสอนถวายความรู้ พระอาจารย์ธีรวัฒน์ธีระวโร นายอากาศฝางคำ นางสาว